ก่อนที่จะจากกันไป เดี๋ยวไรเดอร์ของเราจะเฮนชินโพสให้ทุกคนได้เก็บภาพและวิดีโอเป็นความทรงจำกันไว้ เตรียมกล้องขึ้นมาได้เลยค่ะ はい、ライダー準備ですか？はい。 โอเค And 変身。 โอ้ ค่อยๆ เข้ามาใกล้ๆ กันได้เลย And ready, 変身。 And ค่ะ เอาละค่ะ ขอเสียงปรบมือให้เขานะคะกับมาสค์ไรเดอร์จีโอ โอเค มาสค์ไรเดอร์ ありがとうございます。 ขอเสียงปรบมือให้เขาอีกครั้งเลยค่ะกับมาสค์ไรเดอร์จีโอ กลับมาเจอกันใหม่ได้นะคะ กับความสนุกและใกล้ชิดแบบนี้กับมาสค์ไรเดอร์จีโอของเราในวันพรุ่งนี้เลยวันอาทิตย์นะ เวลาเริ่มต้นรอบแรกเที่ยงตรง ไป 6 โมงเย็นนั่นเอง กติกาเดิมเลย บัตรเข้าชมนิทรรศการบวกกับฟรีแพ็กเกจ 300 บาทนะ ลงทะเบียนที่นี่เลย สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนและสวัสดีค่ะ